นี่ข้าวเกรียบปากหม้อ แล้วก็สาคูไส้นะฮะไส้เค็มนะ ทำกันเองตรงนี้เลยนะครับ นี่ทำกันสดๆแล้วก็ขายตรงนี้เลย มีผักฟรีด้วยนะผักฟรีนะฮะ เป็นไส้ถั่วเค็มนะ
อะไรดีคะเก็บปาก
นี่ครับ
อ่า สอง ค่ะ
มีทั้งปากหม้อไปทั้ง
สามกล่องร้อย
สาคูนะ นี่ ก็ทำกันไม่ทันนะทุกคนก็เตรียมตังไว้นะแต่ว่าแม่ค้าทำไม่ทัน
ไม่ทัน
อ่าแล้วทำหลายๆหม้อหน่อย
มันไม่ได้ต้องแข่ง
ไม่ได้ใช่ไหมเพราะคนเดียวทำมันต้องทำทีละทีละอันละอันละอันแบบนี้
ค่ะ ใช่
ใส่แป้งลงไป แล้วแป้งต้องนึ่งให้มันสุกเราค่อยจะใส่ไส้ลงไป
ใช่ นะคะยังไม่ได้ใส่ถุงมือเลย
อ่า นี่แหละก็ร้านนี้ขายดีนะ อ่านี่เห็นไหม มีผัก อ่าดูดิสุกยังสุกแล้วนี่ อ่า
ปกติขายทุกวันครับวันนี้เพิ่งจะขายเตาแรกครับ
อ่าอะไร นี่ครับ น่ากินมากเลยร้านนี้
มาแล้วอ่ะ พร้อมยัง
อ่านี่นี่ อันนี้เขาเรียกปากหม้อ
ปากหม้อค่ะ
ได้ทีละสามอัน
ค่ะอ่าแล้วแต่ความชำนาญของคน
นี่ อ๋อ
ถ้าคนคนไม่ชำนาญก็ได้แค่สอง
อ้าวส่วนใหญ่คุณแม่ทำเองหรือลูกสาวทำ
อ่าทำเองค่ะ
เขาทำเองเหรอ นึกว่าลูกสาวเป็นคนทำนะ
ไอ้นี่แม่จะไปปั้นสาคูไง
อ๋อก็เลยให้ลูกสาวทำ
ก็ อ่า
อ่าเดี๋ยวเรามาดูฝีมือลูกสาวว่าทำ เหมือนแม่ไหม <laughs> นี่ครับ
อ่าหมู
เอา สาคูหนึ่งข้าวเกรียบ